สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยี่สิบ Thailand Wiz ช่องที่รวบรวมข่าวสารรีวิว และบทวิเคราะห์เกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งในไทยและต่างประเทศสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Toyota Corolla รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ซีดานยอดนิยม ที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยี และระบบความปลอดภัยถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่คนไทยให้ความสนใจมากที่สุด และตอนนี้มาแล้วในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูทันสมัย และโฉบเฉี่ยวยิ่งกว่าเดิม กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมลวดลายแบบมิที่ดูสปอร์ตมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เรียวคมให้ความรู้สึกพรีเมียมกันชนหน้าถูกปรับให้รับกับเส้นสายของฝากระโปรงหน้าเพื่อเพิ่มความเป็นไดนามิก ในตัวรถด้านข้างของรถจะเห็นได้ว่าเส้นสายยอตัว ทั้งถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน มีความโค้งมนที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่ยังคงความปราดเปรียวมือจับประตูและกระจกมองข้างมาในสีเดียวกับตัวรถเพื่อความกลมกลืน ด้านท้ายของ Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการปรับแต่งใหม่ ไฟท้ายเลดแบบใหม่ ให้ความรู้สึกทันสมัย และล้ำสมัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการใช้เส้นแนวนอนที่พาดจากซ้ายไปขวาทำให้ตัวรถดูมีความกว้างมากขึ้น กันชนหลังมีการออกแบบ ให้มีความหนาและดูแข็งแรง พร้อมกับปลายท่อไอเสียแบบซ่อนเพื่อความเรียบร้อยสำหรับขนาดตัวถังของ Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า ยังคงอยู่ในกลุ่มรถยนต์ Compact Sedan โดยมีความยาวประมาณ สี่พันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ทำให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้อย่างกว้างขวางทั้งตอนหน้าและตอนหลัง เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารของ Corolla สองพันยี่สิบห้า จะพบกับความหรูหราที่มากขึ้น วัสดุต่างๆ ได้รับการเลือกสรรมาอย่างดีมีการตกแต่ง ด้วยวัสดุหนังแท้ในรุ่นสูงพวงมาลัยมัลติฟังนอแบบสามก้านที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงการโทรศัพท์ และระบบช่วยขับขี่ต่างๆ ได้อย่างสะดวกหน้าจอแสดงผลมาตรวัดแบบดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูล ครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระบบนำทาง และระบบความปลอดภัยต่างๆ จออินโฟเทนเมนต์กลางเป็นแบบสัมผัส ขนาด สิบจุดห้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียงจาก เจ บี แอล ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้าย ขวามีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน เบาะนั่งด้านหน้าปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศเบาะด้านหลังกว้างขวางพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระในกรณีที่ต้องบรรทุกของขนาดใหญ่ มาถึงในเรื่องขุมพลัง Toyota Corolla สองพั 2025 มาพร้อมกับทางเลือกเครื่องยนต์ สอง แบบได้แก่เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร Dynamic Force ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที และอีกหนึ่งทางเลือกคือขุมพลังไฮบริดเจเนเรชันที่ ห้า ซึ่งประกอบด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าประหยัดน้ำมันได้สูงถึง ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นจุดขายสำคัญของรุ่นนี้ ระบบช่วงล่างของ Corolla สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้ระบบด้านหน้าแบบแม็กเฟอร์สันสัตและด้านหลังแบบอิสระ Double Wishbone ซึ่งให้ความนุ่มนวลในการขอ